ก็กราบสวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ สำหรับหวยฮานอยชุดขยันนะครับชุดขยันหวยฮานอยนะครับประจำวันที่16เดือน8ปี63นะครับก่อนอื่นท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพามาชมผลของเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะมี3ตัวติดมาด้วยนะครับ ไล่จากน้อยพิเศษก่อนนะ727แล้วก็66นะครับ ไม่เข้านะครับตัวนี้ไม่มีนะฮะเบิ้ลก็มี66 6ตัวเดียวนะครับ แต่เราไม่มีเบิ้ลนะสูตรเรา ดูน้อยธรรมดานะครับ980 890 83นะครับ จะได้ที่80เมื่อวาน ไม่ได้จับออกมาให้นะครับมันจะเป็น890แบบนี้นะครับ เป๊ะเลยนะฮะ นี่นะฮะ890ตรงนี้นะ ฉะนั้นเราไม่จับเราก็จะได้แค่80นะครับ80ก็มาอยู่ในชุดเด่นด้วยนะฮะ83ไม่มีนะเลข3หายไปนะครับ ส่วนนี้น้อย VIP นะครับ840ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็06อย่างที่บอกตัวท้าย ตัวหลังสุดนี่มันชอบมานะครับ นี่ก็83ตรงนี้นะแต่3ไม่มีเราเลยไม่ได้จับมาให้นะฮะ ชุดเด่นมันก็มี8653นะครับ ฉะนั้นวันแตก3ตัวไปเรียบร้อยนะครับ40ก็ยินดีกับท่านที่ติดตามด้วยนะครับถ้า ไว้ใจนะฮะ <laughs> ถ้าไว้ใจเรานะครับ มันมีเข้าไม่หลุดนะครับ แต่3ตัวนี้ก็น่าติดตามอยู่นะฮะเพราะว่า ตัวเลขก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ จาก 1,000 ตัวนะครับเราคัดมาให้แค่เนี่ย8 ถึง 10 ตัวนะครับ จาก 1,000 ตัวนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูผลของวันที่16กันนะครับ นี้จาก6เข้าไป3นะฮะ นี้เข้าไป2นะฮะ ไปดูของวันนี้กันนะครับ วันนี้ก็ ทำให้แต่เมื่อคืนนะครับเพื่อที่จะเทียบกับหวยไทยนะ นี่ครับตัวเลขก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเลขก็ประมาณนี้เลยนะฮะ3ตัวก็จับไปให้อีกเรียบร้อยแล้วนะฮะ จับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลข3ตัวนะครับอันนี้ได้9ตัวนะฮะ นะครับ เด่น1กับ6ถ้า1กับ6ก็เอาดูที่ติด1กับ6นะฮะ เดี๋ยวท่านที่ยังไม่ได้ดูหวยไทยนะเดี๋ยวให้ชมกันนะครับ อันนี้คือสรุปให้สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะฮะ เอาก็รอลุ้นผลนะครับว่าจะเข้าอย่าง แบบนี้หรือเปล่านะฮะจะเข้าตามนี้ไหมนะฮะ อ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับเดี๋ยวทิ้งหน้าจอไว้สัก พักหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้ไล่ตั้งแต่ต้นมาเผื่อท่านผู้ชมมองไม่ทันดูตามไม่ทันนะครับ อันนี้เลข9นะ29นะฮะ โอเคครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ